สวัสดีครับ
มีอะไรหรอ
ตอนนี้เป็นเดือนของ
แล้วไปกินของ
ปลาช่อนแล้วนะครับ เริ่มกัดแล้วนะครับ ที่เขื่อนเขาแหลมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาตามหาปลาช่อนกันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงเขื่อนมาหลายเดือนนะครับ วันนี้เป็น
ช่วงคนมาเยอะช่วง
วันที่ 1 เมษายนนะครับ
ประมาณวันที่20 20กว่า
จะพามาชม
คนมาเยอะก็เฉลี่ย
ก็เดือน
บรรยากาศ
นะครับ
กว่าได้
ของการตกปลาในเขื่อนกันนะครับ
นั้นก็ได้ไปเยอะ แต่เรือไล่ลำ11ลำ
อ๋อ
เรือเดียวนะ
อืม
11ลำ ก็มี9เอง เรือนั้นก็ได้วันประมาณ10ตัว18ตัว
อืม
บางลำก็ได้วัน14 15บางลำก็ได้น้อยหน่อย แต่รวม
เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเอาวะ
เห็นไหม
เอาวะเอาวะไอโดเลยช้อน
ช่อนเล่นมาที่ทำมา
สวยเลยแซมช้อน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 เย็ดเคลวะแล้ววะ มีขีมีขีเลย โย
เอาเว้ยเอาเว้ย เว้ย
เอาวะตัวเล็กมาแล้วเว้ย
สวย
เฮ้ยแม็ก โลวะ
มีคลิปว่ะ มีคลิปว่ะมีคลิปว่ะเฮ้ยมีคลิปว่ะเฮ้ยมีคลิปว่ะ
เยี่ยม จับกันจับกันทีมนู้นพี่ โอเค
ครับเดี๋ยวรอดู แล้วมึงเอาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูป
ไม่มีไม่แล้วมา
โอ้โหจบ ถ่ายรูปเปล่าถ่ายรูปไปหลักฐานดิ
ไอ้พี่ มาเลยตัวแรก
โถมีคลิปอีกแหละเฮ้ย มึงเอามามังดิมึงไม่กลัวกูแบตหมดมังลึงอ่ะ
โอเค
gripper แน่นนะ
ได้อยู่พี่
โอเคครับ ตัดมา
โอ้โหเหี้ยอ้วนตับตัว
หนึ่งสองสาม เอาอย่างนี้ด้วย
พี่ต้องคีบเบ็ดกูสไตล์กูต้องคีบเบ็ด
แต่ เอางี้ด้วย
เป็นไหม
หนึ่งสองสาม โอเค พอไหมพอ
ไว้ไหนเลยพี่
ไม่ได้ใส่กระสอบ
โอเคเรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับ
โอ้ย